อัดดีนุนนาซีฮะห์เข้าเวลามักริบ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบแปดนาที twelve minutes to seven เหลืออีกสิบสองนาทีก็หนึ่งทุ่ม กว่าจะได้ละหมาดมักริบก็หนึ่งทุ่ม แสดงว่ากลางวันยาวนะกลางวันยังยาวความสว่างจะมีมากกว่าความมืด วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ยี่สิบหก เดือน กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด ปฏิทินอิสลามก็เป็นวันที่สิบเจ็ดเดือนซุลฮิจญะห์ ฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ไอ้ที่รอรอรอกันมามันก็เลยไปแล้วนะเลยไป รอบวชก็บวชไปแล้วนะรออีด ก็อีดสองอีดผ่านไปแล้ว รออะไรอีกล่ะ นี่รอปีใหม่เหรอปีใหม่ไม่เกี่ยวกับอิสลาม ก็รอว่าเมื่อไหร่โควิดมันจะจางหายไป เมื่อไหร่โรงเรียนจะได้เปิด เรียนออนไลน์เนี่ยค่าใช้จ่ายมันก็ใช้เยอะคนไม่มี สมาร์ทโฟนเนี่ย หรือมีอยู่เครื่องเดียวเนี่ยให้ลูกเรียนก็รำคาญไว้กูจะเล่นดูเล่นไลน์เล่นเฟซดู YouTube ดูไอ้ TikTok อะไรบ้างก็ ลูกก็เอาไปเรียนออนไลน์สายตาเสียหมดในเครื่องเล็กๆแล้วถ้าไม่ซื้อเน็ตก็เรียนไม่ได้อีก <coughs> เฮ้รัฐบาลนี่ก็แปลก ให้เรียนออนไลน์ไม่รู้ว่าเขาเรียนฟรีหรือเปล่า เออ ถ้าไม่มีสัญญาณก็ที่เสียอยู่นี่ก็โอ้โห แชรอนนี่ ก็เสียเดือน เดือนหนึ่งเท่าไหร่ล่ะ สองสัปดาห์ก็ สามร้อยยี่สิบนะ เดือนหนึ่งก็ประมาณหกร้อยสี่สิบอันนี้เป็นส่วนตัว ส่วนไอ้ Wi-Fi ประจำบ้านอะไรมีสายมีอะไรเข้ามาบางทีมันก็สะดุดไม่มา แล้วก็ทำไม่ต่อให้ตรงมันก็หายไป ก็เลยเลิกไม่เอาเดือนละ เจ็ดร้อยสี่สิบก็ไม่ไหว ไปที่อื่นก็เล่นไม่ได้อีก นะเดี๋ยวนี้เขาบอกว่าจีนเขาออกมาเนี่ยเขาให้ฟรีหมดโทรก็ฟรีอะไรก็ฟรีจะมีดาวเทียม ไปลอยอยู่ก็ว่าดาวเทียมที่จะลอยอยู่เนี่ยไม่ต่ำกว่า สองหมื่น ดวงนะในอนาคตเนี่ย สักวันหนึ่งมาร่วงมาใส่หัวกระบาลใครบ้าง เสี่ยงถามว่าอยู่โลกดุนยาเนี่ยเสี่ยงไหม เสี่ยงทั้งนั้นแหละ ไปตลาดก็เสี่ยง อยู่บ้านเดินไม่ดีมองนู่นมองนี่เหยียบงูเห่าเขาก็กัดตายอีกเสี่ยง เสียบปลั๊กปลั๊กมันสายมันหลุดมันรั่วออกมาไฟช็อตตายอีก นะเสี่ยงทั้งนั้นอยู่ดีๆโควิดมาติด เตียงไม่มี รักษาไม่ได้ นะหายใจขัดๆตายอยู่กับบ้านตายข้างถนน ก็มันคือโลกดุนยานะ คนที่ก็มองโลกดุนยาอย่างเดียวเนี่ยเขาก็มองอย่างเดียวแหละ แม้จะต้องฆ่ากันให้ตาย เพื่อฆ่าปิดปาก นะฆ่าไอ้มือปืน จ้างมือปืนไปยิงแล้วก็กลัวมันจะโดนจับมันจะสารภาพ ซัดทอดมาฆ่ามันไปอีก โอ้หลายซับหลายซ้อนเหมือนกัน ก็บอกว่าโลกนี้คือละครก็ไปทำหนังกันสนุกได้หลายเรื่อง แต่ว่าโลกนี้เนี่ยผู้ศรัทธาต้องเข้าใจนะว่าเราถูกส่งมาเนี่ย เพื่อที่จะทำคะแนนเรียกว่ามาสอบ สอบแบบเปิดดูข้อสอบได้ เอ๊ะยังไงวะ ละหมาดเนี่ยถ้าฝึกแรกๆละหมาดเนี่ยถือหนังสืออ่านได้นะ ดีกว่าไม่ละหมาดนะจะบอกให้รู้อยู่คนอยู่คนเดียวกูละหมาด ถึงเวลากูก็ละหมาดกูก็เอาหนังสือมาถืออ่าน เวลารุกัวจำไม่ได้แล้วซุบฮานะร็อบบิยันอาซีมอันนี้ไม่ต้องรู้ว่าท่องได้ แต่อัลฮัมเนี่ยมันท่องไม่ได้ก็เอา ละหมาดไปไม่กี่เวลาเดี๋ยวก็จำได้หมด ถามว่าใครว่าแบบเนี้ยก็กูอยู่ว่าอยู่เนี่ยใครว่าไม่ต้องไปรออุลามะไหนหรอก รออุลามะอุลามะมันก็มันก็มีกินข้าวเหมือนกับเราแหละ อ้าวเขารู้เยอะเขาเรียนเยอะกูกูก็รู้ไม่ใช่ไม่รู้ กูเห็นแปลมาเยอะแยะเนี่ย บทวิเคราะห์ปัญหาขัดแย้งอะไรมาละที่แชรอนไม่เคยอ่าน แล้วก็รู้นะ ถ้าเราจะละหมาดเนี่ยเพื่ออัลลอฮ์ไม่ต้องกลัวหรอก เอ้ยกูยังท่องไม่ได้กูยังไม่ละหมาดเป็นมุสลิมสามปีแล้วยังละหมาดไม่ได้ ละหมาดเลยเวลาอ่านอัตติยาก็เขียนตัวโตๆนะ ตั้งมันข้างหน้าแหละ กลัวพัดลมจะปลิวก็หากระดาษแผ่นหนาๆอะไรไม่อัดแปะทับไปอะไรเงี้ย มันได้ทั้งนั้นแหละวิธีแก้ปัญหา นะ นี่คือโลกดุนยาเราต้องเข้าใจ ไม่ใช่อะไรก็ฟ้าดินลงโทษสวรรค์โปรด นะผีนรกมาเกิด อะไรก็ไม่รู้ เนี่ยเขาบอกว่า ธรรมชาติเอาคืนโอ้อะไรของมึงธรรมชาติเอาคืน คือไม่รู้ว่าโลกนี้ที่มันเกิดมาที่เราเนี่ยมันซับซ้อนมันมหัศจรรย์ ถ้าผู้ที่ให้มันเป็นให้มันไปให้มันมีขึ้นเนี่ย ไม่ใช่ปรีชาญาณสามารถจริงๆทำไม่ได้หรอก เราเนี่ยมนุษย์ว่าเก่งเนี่ยอัลเลาะห์ท้านะสร้างแมลงวันสักตัวเลย นะสร้างไม่ได้หรอกแมลงวันมีชีวิตมีจิตวิญญาณบินนอกจากไปสร้างอะไรอ่ะ หุ่นยนต์ เอ ไอ อะไรเงี้ยรับใช้ สั่งอาหารแล้วมึงไม่ต้องบ่อยไม่ต้องเดินเสิร์ฟอ่ะ มันเลื่อนล้อมาหามึงเรียบร้อยนะ ทำได้หมดฝากเงินในตู้ก็ได้ อะไรฝากอะไร เอ ที เอ็ม อ่ะ แม้ไอ้ถอนได้นี่ยังพอว่าฝากยังได้อีกโอ้โห มันมันเข้าใจเว้ย เครื่องนับสตังค์ สมัยก่อนแต่อันลายที <laughs> พลิกแบงค์อะไรแบงค์สิบสมัยก่อนแบงค์สิบใบเบอร์แบงค์ห้าใบเบอร์โอ้โห นับกันกว่าจะได้ร้อยหนึ่ง <laughs> นะยี่สิบใบแบงค์ห้ายี่สิบใบกับร้อยหนึ่งแบงค์สิบกับสิบใบ แบงค์ยี่สิบกับห้าใบมีแค่นั้นแหละแล้วก็แบงค์ร้อยถ้าแชรอนเด็กๆแบงค์ห้าร้อยนี่มามีตอนแชรอนเป็นหนุ่มแล้ว นี่มีแบงค์พันนี่ถ้ามันเล่นแบงค์หมื่นมาแล้วใครทำหล่นหายสบายร้องไห้ไปแปดวัน นะ เดี๋ยวนี้เขาก็หันมาใช้ใน แอปพลิเคชันเนี่ยนะใช้ใช้เงินในโทรศัพท์มือถือนะ โดนพวกก็โกงไปพอกินกันไปตั้งไม่รู้กี่รายแต่กี่รายแล้วก็ไม่รู้ เอา ก็เตือนกันแล้วก็บอกกันนะครับคือสภาพแห่งโลกดุนยาเนี่ยนะ ไม่มีตังก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน เออ ไม่มีตังต้องมีที่ดินมีพืชมีผักมีนะ มีน้ำฝนไม่ตกก็เอาน้ำบ่อเนี่ยมาฮะตากไว้นานๆตากแดดต้มกินเนี่ย ชีวิตอยู่รอด นะถ้าถ้าธรรมชาติยังหลั่งฝนลงมาแล้วก็มีพื้นแผ่นดินเนี่ย ยังไงก็ไม่ตายพูดง่ายๆไม่ตาย แต่ไม่ได้อร่อยอย่างจะอร่อยนะ ไม่ตายหรอก นะปลูกมันมันขึ้นก็กินมันปลูกกล้วยก็กินกล้วยกล้วยต้มกล้วย ปิ้งกล้วยย่างนะตราบใดที่ฟืนยังมีไม้ยังมี ก็ยังหามาเป็นเชื้อเพลิงได้ นี่เขาบอกว่าที่ดินเนี่ยมันสำคัญไง นะชีวิตจริงๆมันต้องย้อนกลับไปที่นั่น ไอ้เทคโนโลยีสมัยใหม่นี่ก็โอ้โห มันก็สุดยอดแหละแต่ถึงยังไงมนุษย์ก็ ต้องยอมจำนนว่าพระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงให้เกิดให้เป็นให้มีขึ้นทั้งนั้นไม่ว่าใครจะคิดหุ่นยนต์ขนาดไหนขึ้นมา ถ้าอัลเลาะห์ไม่อนุมัติมันก็ทำงานไม่ได้เพราะอัลเลาะห์อนุมัติแล้วว่ามนุษย์จะต้องเป็นผู้คิดได้ อย่าคิดว่าเก่งจริงนะ ไม่ได้เกิดมาเองอย่าเก่งจริงนะ แว่เหมือนกันนั่นแหละทุกคนนั่นแหละ อ่ะละหมาดมักริบ วะซัลลัลลอฮุอะลานบีญินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิ วะซอฮบิฮิวะซัลลัม